สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมก็อยากจะนำเอาประเด็นร้อนๆที่สุดซึ่งหลายคนสนใจ ก็คือเรื่องการจัดซื้อเสาไฟกินรี ของอบต.ราชาเทวะครับ ในที่สุดครับ เสาไฟกินรี ก็ได้รับการอนุมัติจากสภาอบต.ราชาเทวะ ว่าให้ซื้อเพิ่มได้อีกเจ็ดร้อยยี่สิบต้นครับ มติออกมาเป็นเสียงข้างมาก มีคนไม่เห็นด้วยและคัดค้านเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งงบประมาณที่ใช้ในการจัดซื้อเสาไฟเนี่ย ต้นละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ต้นใช้เงินไปประมาณ หกร้อย ล้านบาท รวมแล้วเนี่ยเขาไม่ได้จัดซื้อครั้งนี้ครั้งเดียวครับที่ติดตั้งไว้เต็มในหมู่บ้านของเขาเนี่ย มา ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามแล้วคือสามปีงบประมาณต่อเนื่องกัน รวมเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท โอ้โห อบต.ราชาเทวะเนี่ยมีรายได้จากไหนนี่ผมไม่ทราบนะแต่ว่า เงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทที่เอามาจัดซื้อ เสาไฟกินรีถึงสามปีงบประมาณเนี่ยแสดงว่าอบต.นี้น่าจะมีเงินเป็นหมื่นล้านนะครับเพราะว่าเอามาซื้อของเล่นเสียถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทได้สบายๆครับแถมท่านนายกเนี่ย ท่านยังพูดได้กินใจมากว่าคนคัดค้านเนี่ยคือคนนอกไม่ใช่คนในพื้นที่ ดังนั้นคนนอก อย่าเข้ามายุ่ง ถ้าพูดให้มันหยาบก็คืออย่าเข้ามาเสือกนั่นเองนะครับดังนั้นเราเนี่ยกลายเป็นคนนอก อบต.เนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาบอกเขาจะคิดกันเองเขาได้สำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่แล้วว่า ต้องการเสาไฟ เขาไม่ต้องการอย่างอื่น เอาเสาไฟก่อนเอาเสาไฟกินรีเนี่ยมันสวยงามเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวราชาเทวะมันเหมือนกับอบต.ราชาเทวะเป็นหน่วยงานอิสระหรือเป็นรัฐอิสระ ที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจนะครับโดยไม่ได้สนใจเสียงทักท้วง บางคนบอกว่าเสียงจิ้งจกทักในตอนเช้าๆตอนเราออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องฟังแล้วนะครับ ต้องต้องเอามาทบทวนแล้วว่าเออเราทำอะไรไม่ดีบ้างแต่นี่เสียงประชาชนทั่วประเทศนะครับได้ให้ความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเสียงจิ้งจกทักแล้วครับ แต่ว่าทางท่านนายกอบต.บอกว่าเรื่องนี้มันชัดเจนแล้วเหมาะสมแล้วจำเป็นแล้วที่จะต้องจัดซื้อให้ได้นะแถมยังบอกอีกว่าการจัดซื้อทั้งหมดเนี่ยโปร่งใส จัดซื้อตามระเบียบกฎหมายที่ถูกต้องชัดเจนครับ ใครจะมาตรวจสอบไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น เพราะได้ทำตามกฎหมายแล้ว นี่แสดงว่าท่านนายกอบตเนี่ยท่านบริหาร อบตของท่านตามกฎหมายเป๊ะๆทุกๆเรื่องนะครับ ท่านไม่ได้ใช้ศิลปะท่านใช้ศาสตร์อย่างเดียวคือท่านใช้กฎหมายในการบริหารถูกต้องครับ ไม่มีใครว่าครับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยทำตามระเบียบถูกต้องก็ไม่ผิดครับ แต่สิ่งที่ควรคำนึงว่า สิ่งที่เราจัดซื้อและจัดจ้างเหล่านั้นเนี่ย ซื้อมาแล้วมันได้ประโยชน์อย่างแท้จริงหรือไม่ ซื้อมาแล้วเนี่ยมีคนติฉินนินทาหรือไม่ว่าซื้อมาเพื่ออะไรตรงนี้คือสิ่งที่ผู้นำควรจะรับฟัง แต่ผมไม่กล้าที่จะสอนท่านนายกอบตหรอกครับว่าท่านควรจะรับฟัง แต่มันคือจิตสำนึกที่ผมเคยพูดในคลิปที่แล้วว่ามันคือจิตสำนึกในหัวของแต่ละคนครับว่าเราจะบริหารจัดการให้ท้องถิ่นของเราให้หน่วยงานของเราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดเราควรทำยังไงบ้างเราควรฟังใครบ้างผมก็อยากติดตามต่อไปเหมือนกันว่า หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกึ่งกึ่งอิสระกึ่งกึ่งเป็นรัฐอิสระนะไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบจเนี่ยหากทำในเรื่องที่ไม่เหมาะสม ใครจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะเข้าไประงับยับยั้ง หรือว่าให้ทบทวนได้บ้าง ซึ่งตรงนี้ หากไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เนี่ย โดยเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรืออาจจะได้รับประโยชน์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่กล้าที่จะฟันธงลงไปว่าในแต่ละที่เนี่ยใครได้รับประโยชน์บ้างหน่วยงานไหนได้รับประโยชน์ แต่ที่ชัดๆก็คือว่าการจัดซื้อจัดจ้างเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องมีที่มาที่ไปเหมือนกับที่สื่อมวลชนพยายามที่จะคุยออกมาว่าบริษัทไหนที่ชนะในการประกวด e-bidding เหมือนที่ท่านนายกแจ้งให้ทราบนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยใครอยากจะเป็นนายกอบจ ใครอยากจะเป็นนายกอบตใครอยากเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะเข้าไปสมัครและก็ได้รับการเลือกตั้งนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้คือตำแหน่งที่ต้องใช้เงินมากมายมหาศาลนะครับในการที่จะให้สามารถเข้าไปนั่งบริหารจัดการได้ คนไม่มีตังค์คนธรรมดาธรรมดาแบบเราๆเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในหน่วยงานเหล่านี้ได้แน่นอนครับ ไม่เฉพาะในอบตอบจ หรือเทศบาลนะครับ แม้กระทั่ง ตำแหน่งกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรในประเทศไทยของเราครับที่ทุกๆเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เงินมันต้องใช้ เงินในการที่จะต้องซื้อมาหรือต้องเป็นตัวช่วยในการที่จะให้ได้รับตำแหน่งเข้ามาระบบการตรวจสอบในบ้านเราเนี่ยถ้าถามว่าเข้มแข็งไหมก็เข้มแข็งครับ แต่มันก็สามารถที่จะเล็ดลอดหูเล็ดลอดตาออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนกับการจัดซื้อเสาไฟของอบตต่างๆนี่แหละครับว่าในขณะนี้เนี่ย สื่อมวลชนได้พยายามที่จะตามไปเก็บภาพอบตต่างๆเทศบาลต่างๆทั่วประเทศ ว่ามีการจัดซื้อเสาไฟและติดตั้งเสาไฟไว้ที่ไหนอยู่บ้าง ก็เจอครับเยอะแยะมากมาย วันนี้ผมจะประมวลเอาเสาไฟสวยๆในอบต.ในเทศบาลต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วครับที่เสาไฟต่างๆเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศ มันต้องมีที่มาที่ไป ซึ่งตรงนี้ ผมอยากเห็นเหลือเกินว่ามีสื่อมวลชนสำนักไหนบ้างครับสำนักข่าวอิสราก็ได้ครับลองเข้าไปเจาะหาที่มาที่ไปสิครับว่า เสาไฟประติมากรรมสวยๆซึ่งติดตั้งอยู่ตามอบต.ตามเทศบาลต่างๆเนี่ยมันมีที่มาจากตรงไหนเป็นหลักครับแล้วมันกระจายไปยังไง ราคาที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าท่านผู้ชมเคยไปประเทศมาเลเซียที่เมืองปุตราจายาซึ่งเป็นเมืองหลวงใหม่ของมาเลเซียเนี่ย ท่านก็จะพบกับเสาไฟประติมากรรมสวยๆเหล่านี้ในแต่ละซอยแต่ละถนน ในตัวเมืองปุตราจายา ผมสอบถามผู้รู้ครับว่าเอ๊ะทำไม เสาไฟประติมากรรมเนี่ยแต่ละถนนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันมันมีรูปแบบที่แตกต่างกันสวยครับ ก็ได้รับคำตอบว่า เสาไฟที่มาติดตั้งที่ถนน ในตัวเมืองปุตราจายาเนี่ยเป็นเสาไฟที่จำลองมาจากรัฐต่างๆของประเทศมาเลเซียครับถ้าเป็นรัฐปีนังเนี่ยเสาไฟก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เป็นประติมากรรมแบบนี้รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ทั้งเมือง ถ้าเป็นอโรสตาก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ทั้งเมือง ดังนั้นในเมืองปุตราจายาก็จะมีเสาไฟที่หลากหลายและสวยงาม แต่ผมไม่ทราบว่าตรงนี้มันจะเหมือนกับประเทศไทยหรือเปล่า ที่เอาเสาไฟเนี่ยไปปักในทุ่งนาไปปักในที่รกร้างว่างเปล่า อาจจะสรุปได้ว่าผู้บริหารอบต.ผู้บริหารเทศบาลหรือผู้บริหารอบจ.บางแห่ง ไปดูงานที่ปุตราจายาแล้วก็ปิ๊งไอเดียครับว่าเออเสาไฟนี่มันสวยเหลือเกินเป็นประติมากรรมน่าจะไปปักไว้ในเทศบาลหรืออบต.หรืออบจ.ที่เรารับผิดชอบมันก็น่าจะสวยงามเหมือนกับที่เมืองปุตราจายาเช่นเดียวกันลองชมครับ ลองชมเสาไฟที่ปุตราจายา เปรียบเทียบกับเสาไฟซึ่งระบาดไปทั่วประเทศเหมือนกับโควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้ Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ชมครับ